บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี เต็มใจเสนอ
สวัสดีครับ อยู่ผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะครับ และอาทิตย์นี้นะครับก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร หรือว่ามหาชัยอีกเช่นเคยนะครับ มาจังหวัดนี้แล้วนะครับ แน่นอนครับ ต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน ด้านหลังผมนะครับ เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาต้องเข้ามากราบไหว้บูชา แล้วก็สักการะขอพรให้เดินทางสวัสดิภาพ มีโชคมีลาภอย่างแน่นอนนะครับผมและอยู่กับผมแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชิม เมนูอะไรอร่อยอร่อยมหาชัยเนี่ยของทะเลสดมากๆ กุ้งสดหมึกสดที่สำคัญ เพราะเขาอยากได้เงินสดแอ้ หยอกเล่นนะครับ และวันนี้นะครับจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ไปกันเลย
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดเลย
คุณผู้ชมครับ อย่างที่ผมสัญญาไว้นะครับ ว่าผมจะต้องหาอาหารอร่อยๆมาแนะนำคุณผู้ชม และตอนนี้ครับผมก็สะดุดตากับร้านนี้ ร้านอาหารบ้านลุงลีบายตำทะเล และตอนนี้ผมก็อยู่กับลุงลีแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่โอ้โหลุงลีอาหารนี่หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ครับผมลุงลีบรรยากาศร้านบ้านลุงลีเนี่ย คืออยู่ในบ้านลุงลีเลยใช่ไหม
ในบ้านเลยครับผม
ก็มีร้านกาแฟที่ทำเพิ่มออกมานะครับ
ใช่ครับ
บรรยากาศเหมือนมากินข้าวบ้านลุงลีนะครับ
<chuckles>
แล้วก็เป็นอาหารที่ในในครอบครัวลุงลีทำด้วย
ใช่ครับผม
ต้องมาให้ได้ครับ กับร้านนี้ ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับลุงลี
อันนี้เขาเรียกว่าอำเภอเมือง เอกชัยซอยสี่ ถนนเอกชัยซอยสี่
เอกชัยซอยสี่อำเภอเมือง
ครับผม
สมุทรสาคร
ใช่ครับ
ครับ
สังเกตง่ายๆก็โรงแรมตรงข้ามกับโรงแรมเซ็นทรัลเพลส
เซ็นทรัลเพลสนะครับ ตอนนี้ป้ายเหลือครึ่งเดียวแล้วไม่ใช่
<chuckles> ข้างบนครับข้างบนครับ
ป้ายเป็นแบบนั้น ครับ อยู่ข้างๆกับโรงแรมเซ็นทรัลเพลสนะครับ
ครับ
ก็ในจังหวัดสมุทรสาครหรือมหาชัยนั่นเอง
ใช่ครับผม
นะครับ โอ้โห search ได้เลยเพจ Facebook มีเลยครับกับบ้านลุงลี
มีทุก ครับผม
นะครับ วันนี้โอ้โห อาหารที่อยู่ด้านหน้าผม ข้าวคลุกกะปิ
ใช่ครับ
นะครับ มีกระเฉด
มีกระเฉด
อันนี้อะไร
ยำแหนมข้าวทอด
ยำแหนมข้าวทอดนะครับและอันนี้ส้ม
ส้มส้มตำทอด
ส้มตำทอด
ทะเล
ครับผมนี่คือเมนูที่เด็ดของทางร้าน
ใช่ครับ
แล้วก็มีแบบนี้กาแฟ
กาแฟ
นะครับก็แบบอยากได้คั่วแบบไหนก็สั่งที่นี่ได้เลยนะครับลูกสาวลุงลีได้ข่าวว่าสอน
ได้ครับ เปียโน
เปียโนด้วย
สอนศิลปะ
โอ้โหครบเครื่องมากๆเลย
ชงกาแฟด้วย
ชงกาแฟด้วยสวยด้วยเก่งด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม <laughs>
ใครมาจีบสาวไม่ได้นะลุงปี ใครใครมาจีบสาวไม่ได้นะลุงลีเนี่ยแม่นปืนมากๆอ่ะเราลองชิมกันหน่อยนะครับ
<laughs> ใช่แล้วครับ
บินกินเฮ บินกินเฮบินกินเฮ อ่าเริ่มจากอันไหนก่อนดีอ่ะ มีกระเฉดดีกว่า
ครับผม
เริ่มจากหมี่กระเฉดกุ้งก่อนดีกว่านี่ครับ หมี่กระเฉดของเขากระเฉดอ่อนๆนะครับ วัตถุดิบนี่กุ้งไม่ต้องบอกว่า สดหรือไม่สดนะมหาชัยสดอยู่แล้ว
สดแน่นอนครับผม
ลุงลีครับ อาหารนี่ก็ จานเท่านี้เลย
เท่านี้เลยครับ
ราคาเท่าไหร่
ปกติเลยครับอันนี้มีกระเฉดร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยบาท จานมาเริ่มเลยนะ มีกระเฉดเป็นสูตรเด็ดของทางร้าน
ใช่ครับผม
นะครับก็รสชาติจัดจ้าน
อาจารย์
ปกติปกปกติมีกระเฉดมันเหมือนกับจะชืดๆหน่อยนะครับรสชาติแต่ที่นี่แบบ
อ่าครับผม อันนี้จะเข้มข้นหน่อย
เข้มข้นเลยเป็นแบบเป็นแบบลักษณะเหมือน
ครับ
เป็นต้มยำด้วย
มันไม่ใช่คล้ายๆต้มยำมันจะเป็นแบบซอสครับปรุงไว้ออกจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงอ่า
อ่าครับมันเป็นแบบเปรี้ยวๆออก
ใช่
ออกไปทางเปรี้ยวแล้วก็แบบเป็นแบบจัดจ้านอะรสชาติจัดจ้านโอ้โหเผ็ดเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับผม ใช่ครับผม อ่า
ก็ถือว่า
ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็จะใส่พริกน้อยหน่อย
ครับ
ครับ
แต่ว่าอร่อย
ครับผม
อร่อยมากๆนะครับกับหมี่กระเฉดต้องสั่งให้ได้นะครับหมี่กระเฉดบ้านลุงลี
ครับผม
อ่าแล้วครับ ต่อไปครับ อร่อยทุกเมนูอยู่แล้วบ้านลุงลีอ่ะ
<laughs>
นี่โอ้แหนมข้าวทอดก็คือแหนมข้าวเนี่ยทำเป็นก้อนๆ
เอาข้าวเอาข้าวไปข้าวไปทอดกับพวกพริกแกง
ปั้นๆ ครับ
แล้วก็มายำคู่คู่กับแหนม
ครับ
ครับผม
ขอถั่วหน่อยดีกว่าสูตรเด็ดของทางร้าน
ครับ
นะครับไม่เหมือนใครแล้วก็ คือ อืมดีครับ
ต้องฟันดีนิดนึง
อืมอร่อยเลยครับ
<laughs> ต้องฟันดีหน่อย
จัดจ้านในย่านนี้นะครับผม
<laughs>
ขออนุญาตนะครับข้าวคลุกกะปิโอ้โหเครื่องเครื่อง ข้าวคลุกกะปินี่ นี่นี่ต้องเจอกับหมูหวาน
ลองอ่าลองหมูหวาน
กะปิใช้กะปิอะไรครับลุง
กะปิ อะไรอะไรไม่ใช่
คองโคน กาหลง
เคยเคยของไอ้กระซ้าขาวครับ
อืม
ปิ กะปิอร่อย
ที่เด็ดหอมมากกะปิหอมมากครับ
ครับผมกะปิจะหอม
โอ้โหที่เด็ดเลยคุณผู้ชมครับ ข้าวคลุกกะปิมาที่นี่ต้องสั่งให้ได้เลย คือปกติทางร้านเนี่ย บางร้านก็มันทำยากนะมันเดี๋ยวก็ต้องมีไข่เจียวอย่างเออใช่มันอย่างจุกจิก
อย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่าครับผมอ่าจุกจิกครับ
ครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นเมนูเด็ดของทางร้านบ้านลุงลีเลยราคาจานละเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ หกสิบห้าครับ
ราคาหกสิบห้าบาท คุ้มมากๆคุณผู้ชมครับและโอ้โหข้าวคลุกกะปิเขาหอมด้วยอร่อยด้วยนะครับหกสิบห้าบาทบ้านลุงลีนี่ขนาดยังไม่ได้บีบมะนาวนะยังไม่ได้คลุกอะไรลงไปนะลองชิมกับข้าวคลุกกะปินี่
ครับผม ต้องใส่ให้ครบเครื่องครับ
ครับผมการันตีความอร่อยได้เลยนะครับหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองมาถึงส้มตำทอดกันบ้างนี่ครับ ก็เอามะละกอ
ไปทอด
ไปทอดก่อนนะครับแล้วก็มาทำน้ำส้มตำ
ครับ ราด
ราดแยก ครับ คือที่นี่บอกได้เลยเหมือนมากินข้าวบ้านเขาอะ
อันนี้ อันนี้ส้มตำนี่ขายมาประมาณสัก
เออ
สิบกว่าปีแล้วครับ
ส้มตำทอดเหรอฮะ
ครับผม
อ่า
ส้มตำมามาก่อนเริ่มจากส้มตำก่อนเริ่มจากร้านส้มตำเล็กๆมาก่อน
อ๋อ คือแต่ก่อนบ้านลุงลีเนี่ยคือขายส้มตำ
ครับเริ่มจากส้มตำรถเข็นมาก่อน
อ๋อครับแล้วก็
แล้วก็ไปเช่าที่เขาจนเลิกเช่าที่ก็เข้ามาขายในบ้าน
อ๋อก็คือมาอยู่ในบ้านดีกว่าเนอะ
ครับผมไม่ต้องเสียค่าเช่า
นี่บรรยากาศมามากินข้าวบ้านญาติ
ครับผม
กินข้าวบ้านลุงนี่
เพราะว่ามันจะได้เข้ากับเส้นทอดนะ พอเวลาไปแช่แล้วมันจะ
ใช่ครับ เส้นทอดมันก็จะมีตัวเบรกที่มันจะไปเบรกกับน้ำส้มตำเนี่ยเนาะ
ใช่ครับผมใช่
ดีมากครับสี่เมนูที่ต้องสั่งร้านบ้านลุงลีบายตำทะเลนะครับ แนะนำเลยนะครับชุดนี้ลุงลีครับให้ลุงลีฝากร้านของตัวเองหน่อย
ครับ ใครแวะผ่านมาจังหวัดสมุทรสาครมหาชัยก็เชิญเลยนะครับบ้านลุงลีครับผม
ครับ ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
บริการเป็นกันเองครับ อยู่ถนนเอกชัยซอยสี่ครับผม
เบอร์โทรศัพท์เอออะไร
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สอง เก้า เก้า สาม เจ็ดครับผม
เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สอง เก้า เก้า สาม เจ็ดครับผม
โอ้โหคุณผู้ชม
ตามในเพจบ้านลุงลีได้เลยนะครับผม
อ่าเข้าไปกดไลค์เลยเฮ้ยเข้าไปกดไลค์เลยนะครับกับบ้านลุงลีบายตำทะเล
<laughs> กดไลค์ได้เลยครับผม เปิด Google มาถึงเลยครับผม
โอ้โหมาถึงไม่ถึงก็เลย <laughs> มีอยู่สองอย่างอาหารอร่อยจริงๆนะครับวันนี้ผมต้องบอกได้เลยว่ามาฝากท้องบ้านลุงลีเนี่ยไม่ผิดหวังวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับลุงลีครับ
<laughs> ครับผมครับครับครับผม
บินกินเฮ